ตอนนี้นะครับคุณแม่ก็ กำลังจะเลื่อยนะครับ เพื่อที่จะปลูก อะไรแม่วันนี้แม่จะปลูกอะไรครับ
ขมิ้น
ปลูกขมิ้น
จ้ะ
ได้เหรอครับ
ใช่
ทำยังไงบ้างครับแม่
ก็ เอาไม้เสียบ
จิ้มไปเหมือนเดิม
จิ้มไปเหมือนเดิม
วันนี้ทดสอบสัก4 หัวนะแม่เนาะ
ครับ
ครับผม ประมาณนี้นะผู้ชมครับจิ้มให้เกิดรูจากนั้นก็เอาขมิ้นมาปลูก เริ่ม ตอนนี้นะครับคุณแม่ก็กำลังปลูกขมิ้น
ครับ
ได้เลยครับแม่
ได้
อ๋อแสดงว่าต้นกล้วยที่ตัดแล้วนี่สามารถปลูกได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างเนาะ
เกือบทุกอย่างนั่นแหละ
ครับผม
พอมันงอกเป็น นั่นเราก็ค่อยเอาไปปลูกย้ายไปปลูก
อ๋อ ครับผม เหมือนการชำเนาะแม่เนาะ
มันการชำ
ครับผม กี่วันถึงออกรากครับแม่
ก็ประมาณ10 กว่าวันนั่นแหละ
10 กว่าวัน
ค่ะ
มีอันไหนที่แม่ปลูกไว้ก่อนไหมครับ
มี
อยู่ตรงไหนครับแม่
อยู่ทางนู้น
เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับที่คุณแม่ปลูกไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่แม่ปลูกไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะ
ครับ
ตรงไหนครับแม่
นี่ตรงนี้
อ๋อ มันแทงยอดแล้วแม่
แค่นี้ยอดขึ้นมา
อันนี้คือประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ครับผม โอ้ต้นเกือบเน่าแล้วนะแม่เนาะ
ครับ
อย่างนี้ต้องย้ายปลูกไหมครับหรือว่าไง
ต้องย้ายนั่นแหละ
ต้องย้ายใช่ไหม
จ้ะ
ครับผมแต่ผมอยากให้แม่เก็บไว้ดูเนาะ
เก็บไว้ดู
ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ายเนี่ยเราไว้ให้มันโตเลยเนี่ย
อืม
มันจะ เติบโตหรือเปล่าเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะผู้ชมครับว่า
ครับครับ
จะมีใบอ่อนขึ้นมาหรือเปล่านะครับตอนนี้แตกยอดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นต้นขิงนะครับที่ปลูกไว้กับต้นกล้วยนะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับนี่กำลัง แตกกิ่งแตกอะไรขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปปลูกที่ดินนะครับผมจะปลูกบนนี้เลยนะครับให้มันค่อยๆโตไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็แตกยอดแล้วนะครับนี่แตกยอดแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้แตกยอดแล้วนะครับแตกยอดตัวนี้ก็สูงขึ้นมาแล้วครับ ใช้ได้นะครับวิธีการนี้